สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนโรงเรียนเชียงเพงวิทยา วันนี้พวกเรามีนวัตกรรมมานำเสนอ นั่นก็คือเครื่องผ่ากกในงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนค่ะ
เครื่องนี้คือเครื่องผ่ากกทำมาจากไม้ไผ่จากโรงเรียนเชียงเพงวิทยา สำหรับนวัตกรรมนี้ได้มาจากที่พวกเราได้ไปศึกษาพืชศึกษาคือมะแวงต้น เราได้พบสรรพสิ่งล้วนพันเกี่ยวคือมดดำ เราได้นำมดดำมาศึกษารูปลักษณ์แล้วพบว่าเขี้ยวของมดดำมีความแหลมคม เราจึงเกิดจินตนาการแล้วทำให้เกิดนวัตกรรมคือเครื่องผ่ากก
ผลที่คาดว่าจะได้รับ เส้นกกที่ได้มีความสวยงาม และขนาดเท่ากัน ผู้ใช้เกิดความสะดวก รวดเร็ว และปลอดภัย
พฤติกรรมของคนในหมู่บ้าน ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้โรงเรียน มีการทอเสื่อเป็นส่วนใหญ่ และมีการปลูกต้นกกไว้บริเวณบ้านเพื่อทำการทอเสื่อ ชาวบ้านได้ใช้มีดในการผ่ากกให้ได้ขนาดที่เหมาะสมและขนาดที่เท่าๆกัน การใช้มีดในการผ่ากกในแต่ละครั้งนั้นทำให้เกิดอันตรายและใช้เวลานานในการผ่ากก
ดังนั้นเราจึงได้ออกแบบอุปกรณ์จากจินตนาการของเขี้ยวมดดำที่มีความแหลมคม ความแหลมคมของเขี้ยวมดดำน่าจะมีคุณสมบัติในการตัดขาดได้ดี เราจึงได้คิดค้นทำนวัตกรรมเครื่องผ่ากกนี้ขึ้นมา
วิธีใช้ โดยนำต้นกกสอดเข้าในรูด้านบนของเครื่องผ่ากก จากนั้นใช้แรงดันต้นกกให้ผลักออกทางด้านท้าย แล้วดึงต้นกกออกทางด้านท้ายจะได้ต้นกกที่แบ่งเป็นสี่ส่วนขนาดเท่าๆกัน
หลังจากที่เราได้ผลิตนวัตกรรมจากจินตนาการของเขี้ยวมดดำและการสังเกตพฤติกรรมของชาวบ้าน จึงทำให้เราได้สร้างนวัตกรรมขึ้นคือเครื่องผ่ากก โดยคาดหวังว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่สามารถช่วยชาวบ้านในการตัดกกได้ และหลังจากได้นำไปให้ชาวบ้านทดลองใช้ พบว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้สามารถใช้ได้เป็นอย่างดี เพราะมีความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย โรงเรียนเชียงเพงวิทยาจึงขอเสนอนวัตกรรมชิ้นนี้ เพื่อเป็นประโยชน์แก่สังคม และเป็นประโยชน์แท้แก่มหาชนต่อไปในอนาคต ซึ่งในวันที่ สิบถึงสิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โรงเรียนเชียงเพ็งวิทยา ได้มีโอกาสเป็นตัวแทนหนึ่งในสี่โรงเรียนของประเทศไทย ที่ได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อถวายรายงานผลงานนวัตกรรม ที่นักเรียนได้คิดค้นขึ้น นั่นก็คือ อุปกรณ์ผ่ากก ในการเข้าถวายรายงานครั้งนี้ ได้นำมาซึ่งความภาคภูมิใจของคณะครู และนักเรียนเชียงเพ็งวิทยาเป็นอย่างยิ่ง